ปรากฏการณ์ Google Year in Search ต้นข้าวคว้าอันดับ 3 สวัสดีครับ ข่าวริมคลองว่าด้วยปรากฏการณ์ของต้นข้าวสุปรียา ศิลปินลูกทุ่งวัย 13 ปี ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการเพลงช่วงปลายปี 2025 ความสำเร็จของเธอไม่ได้มาจากผลงานเพลงเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการผสมผสานระหว่างความสามารถ เรื่องราวส่วนตัวที่น่าติดตาม การแข่งขันบนเวทีระดับประเทศ และการขานรับอย่างกว้างขวางจากสื่อมวลชน ประเด็นสำคัญที่ค้นพบมีดังนี้ การติดอันดับการค้นหาของ Google ต้นข้าวสุปรียาสร้างปรากฏการณ์ด้วยการคว้าอันดับ 3 ศิลปินลูกทุ่งที่มียอดการค้นหาสูงสุดในประเทศไทย ประจำปี 2025 จากรายงาน Google Year in Search ซึ่งเป็นการยืนเคียงข้างศิลปินระดับซุปเปอร์สตาร์อย่างลำไยไหทองคำอันดับ 1 และมนแคนแก่นคูนอันดับ 2 พลังแห่งเรื่องราว The Power of Story ปัจจัยขับเคลื่อนความนิยมที่สำคัญที่สุด คือเรื่องราวชีวิตของเธอ ทั้งการร้องเพลงเพื่อครอบครัว ความกตัญญู และความพยายามที่ทำให้ผู้คนรู้สึกผูกพันและอยากเอาใจช่วย เรื่องราวของเธอถูกสื่อมวลชน และเพจข่าวลูกทุ่งจำนวนมาก ยกให้เป็นหนึ่งในข่าวที่ดังที่สุดแห่งปี ซึ่งหมายถึงข่าวที่ถูกพูดถึงซ้ำๆและสร้างความรู้สึกร่วมในใจผู้คน การแข่งขันบนเวทีระดับประเทศ สถานะล่าสุดในการโหวตไทยรัฐอวอร์ดสะท้อนถึงฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่ง โดยเธอมีคะแนนนำสูงถึง 89.10%ซึ่งมีการประเมินว่าอาจเทียบเท่ากับคะแนนโหวตราว 1,340,000 เสียง ภาพลักษณ์เชิงบวก นอกเหนือจากความสำเร็จบนเวที เธอยังมีภาพลักษณ์ที่ดีจากการทำกิจกรรมเพื่อสังคม เช่น การบริจาคจักรยาน 10 คัน ให้แก่โรงเรียนวัดเขาน้อย เนื่องในวันเด็กแห่งชาติปี 2569 ซึ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ของศิลปินที่รู้จักการแบ่งปัน โดยเฉพาะผู้ที่มีเรื่องราวที่จับใจสาธารณชน และได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจังจากแฟนคลับและสื่อ การจัดอันดับศิลปินลูกทุ่งยอดนิยม Google Year in Search 2025 ข้อมูลจากรายงาน Year in Search 2025 ของ Google ประเทศไทย ซึ่งรวบรวมจากคำค้นหาจริงของคนไทยกว่า 50 ล้านคน ได้สะท้อนความสนใจของมหาชนต่อศิลปินลูกทุ่งอย่างแท้จริง โดย 10 อันดับศิลปินที่ถูกค้นหามากที่สุดประจำปีมีดังนี้ อันดับ 1 ลำไยไหทองคำ ยืนหนึ่งด้วยความสามารถรอบด้านและโชว์ที่สนุกสนาน จนเป็นที่กล่าวขวัญในวงกว้างทำให้เป็นขวัญใจมหาชนประจำปี อันดับ 2 มนแคนแก่นคูน แชมป์ยอดวิวขวัญใจแรงงานที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ผู้คนยังคงค้นหาเพลงของเขาเพื่อเป็นเพื่อนใจในทุกเทศกาล อันดับ 3 ต้นข้าวสุปรียา หมามืดวัย 13 ปี ที่สร้างปรากฏการณ์ด้วยยอดค้นหาที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงครึ่งหลังของปี จนติดท็อป 3 ระดับประเทศ อันดับ 4 มีนตราอินทิรา ลูกทุ่งสาวสายแฟชั่น โดดเด่นด้านภาพลักษณ์และไลฟ์สไตล์ เป็นไอคอนของลูกทุ่ง Gen Z ที่ผู้คนค้นหาเพื่อติดตามเทรนด์ อันดับ 5 ไรอันกาดบัณฑิต ลูกชายแห่งชาติ ขวัญใจแม่ยก ที่ยังคงครองพื้นที่สื่อทีวี และงานโชว์ตัวอย่างต่อเนื่องทำให้ยอดค้นหามีความเสถียรตลอดปี อันดับ 6 การทองทุ่งเงิน มีความโดดเด่นจากการร่วมงานกับศิลปินต่างแนว โดยเฉพาะโปรเจกต์เพลงกุหลาบ ที่ผสมผสานลูกทุ่งกับฮิปฮอปทำให้ได้ฐานแฟนคลับกลุ่มใหม่ อันดับ 7 ปลายกนกพร ศิลปินรุ่นใหม่ที่แจ้งเกิดจาก TikTok เพลงที่บ่โสดบ่ขออนุญาตให้จีบ กลายเป็นไวรัลที่ทำให้ชื่อของเธอถูกค้นหาอย่างกว้างขวาง อันดับ 8 แอนอรดี นางเอกหมอลำที่ได้รับความนิยมสูง คำค้นหาส่วนใหญ่คือตารางงานและคลิปการแสดงสด สะท้อนความต้องการชมโชว์หน้าเวที อันดับ 9 เบิ้ลปทุมราช ลูกทุ่งวาไรตี้ที่มีความสามารถรอบด้าน ทั้งงานเพลง ปลายฟ้า พิธีกร และการแสดง ทำให้ผู้คนค้นหาเพื่อติดตามไลฟ์สไตล์และความสนุกสนาน อันดับ 10 ต่ายอรไทย สาวดอกหญ้าราชินีลูกทุ่งอีสานที่ยังคงเป็นชื่อคลาสสิก แฟนเพลงยังคงค้นหาเพลงเก่า และติดตามผลงานใหม่อย่างเหนียวแน่น ปรากฏการณ์ต้นข้าวสุปรียา การที่ศิลปินหน้าใหม่อายุเพียง 13 ปี สามารถก้าวขึ้นมาอยู่ใน 3 อันดับแรกของการค้นหา สะท้อนถึงปัจจัยความสำเร็จที่ซับซ้อนกว่าแค่ผลงานเพลง การแจ้งเกิดบนเวทีระดับประเทศ การติดอันดับ 3 ของ Google Year in Search ถือเป็นการแจ้งเกิดอย่างสวยงามของต้นข้าวสุปรียาในปี 2025 ข้อมูลจาก Google Trends ชี้ชัดว่ายอดการค้นหาชื่อของเธอ พุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วงครึ่งหลังของปี ซึ่งสอดคล้องกับช่วงเวลาที่มีกระแสข่าวเกี่ยวกับการประกวดและรางวัลต่างๆ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเธอสามารถเปลี่ยนกระแสให้เป็นความสนใจในตัวตนจากมหาชนได้สำเร็จ ปัจจัยขับเคลื่อนความสำเร็จ ความนิยมของต้นข้าวสุปรียาไม่ได้เกิดจากปัจจัยเดียว แต่เป็นผลลัพธ์จากการบรรจบกันของหลายองค์ประกอบ ดังนี้ พลังแห่งเรื่องราว The Power of Story สื่อหลายสำนักไม่ได้นำเสนอเธอในฐานะนักร้องที่เสียงดีเท่านั้น แต่เน้นย้ำถึงเส้นทางชีวิตของเด็กที่เริ่มต้นจากเวทีเล็กๆ ร้องเพลงเพื่อครอบครัว และมีความกตัญญู เรื่องราวเหล่านี้สร้างความรู้สึกผูกพัน และทำให้ทั้งประเทศอยากเอาใจช่วย จนเพจข่าวลูกทุ่งจำนวนมาก ยกให้เป็นข่าวที่ดังที่สุดแห่งปี ซึ่งหมายถึงข่าวที่ถูกพูดถึงซ้ำๆ และสร้างความรู้สึกร่วมในใจผู้คน การสนับสนุนจากแฟนคลับ พลังของกลุ่มแฟนคลับเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้คะแนนโหวตในรายการไทยรัฐอวอร์ดสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และยังเป็นแรงสนับสนุนที่ทำให้ชื่อของแอนอรดี อันดับ 8 ยังคงอยู่ในความสนใจของมหาชนเช่นกัน แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นในวงการลูกทุ่งและหมอลำ การแข่งขันไทยรัฐอวอร์ดและบทบาททางสังคม คะแนนโหวตที่โดดเด่น สถานการณ์ล่าสุดบนเวทีไทยรัฐอวอร์ดยิ่งตอกย้ำถึงปรากฏการณ์ความนิยมของต้นข้าวสุปรียา เธอมีคะแนนนำอยู่ที่ 89.10%มีการประเมินว่าคะแนนในระดับนี้อาจเทียบเท่ากับคะแนนโหวตราว 1,340,000 เสียง การโหวตจะสิ้นสุดในวันที่ 31 ของเดือน ซึ่งทุกคะแนนในช่วงโค้งสุดท้ายยังสามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้ รางวัลใหญ่ของการแข่งขันคือการได้ไปปรากฏบนบิลบอร์ดกลางไทม์สแควร์ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญที่แฟนคลับต้องการผลักดันให้สำเร็จ นอกเหนือจากความสำเร็จในฐานะศิลปิน ต้นข้าวสุปรียายังสร้างภาพลักษณ์เชิงบวก ผ่านกิจกรรมเพื่อสังคม โดยล่าสุดโรงเรียนวัดเขาน้อย ได้เผยแพร่ข้อความขอบคุณที่เธอมอบจักรยาน 10 คัน ให้แก่โรงเรียนวัดเขาน้อย เนื่องในวันเด็กแห่งชาติปี 2569 ซึ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ของศิลปินที่รู้จักการแบ่งปัน โดยเฉพาะผู้ที่มีเรื่องราวที่จับใจสาธารณชน และได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจังจากแฟนคลับและสื่อ ปรากฏการณ์ของต้นข้าวสุปรียาในปี 2025 เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าวงการลูกทุ่งไทยยังคงเปิดกว้างสำหรับศิลปินรุ่นใหม่ที่มีความสามารถ และมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ความสำเร็จของเธอไม่ได้เกิดเพราะการตลาด แต่เกิดจากเรื่องราวจริงที่ประสานเข้ากับพลังของสื่อ และแรงสนับสนุนจากแฟนคลับอย่างลงตัว ไม่ว่าผลการประกวดจะออกมาเป็นอย่างไร แต่ชื่อของต้นข้าวสุปรียาได้ถูกจารึกไว้แล้ว ในฐานะหนึ่งในศิลปินที่ชนะใจผู้คน และเป็นหนึ่งในข่าวที่ดังที่สุดแห่งปีอย่างแท้จริง ข่าวริมคลอง